สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายสุขุมทุกคนย่ำเสาร์ครับพี่น้องวันนี้ตื่นหกโมงเช้าเช้ามากนะครับผมในประวัติศาสตร์นะครับผมปกติตื่นสวยเอารถเข็นไปใส่นี่เอารถเข็นขึ้นเครื่องบินนี่นี่ไปรับน้องโตเกียวครับพี่น้องวันนี้บินจากขอนแก่นไป พูดแล้วเขาไปลงเสียงสุวรรณภูมิเนาะเออไปขอนแก่นสุวรรณภูมินะครับพี่น้องไปรับลูกมือนี่เออไปรับน้องโตเกียวบางคนถามว่านาริตามาบอนาริตาไปโรงเรียนนะครับพี่น้องนาริตาไปโรงเรียนก็คือ เพื่อนเพื่อนบ่ได้อันคือคือไม่อยากขาดเรียนสินะให้ให้เรียนไปโรงเรียนใหม่อยู่ก็อยากให้ไปทุกวันแล้วก็ให้มันแบบปรับตัวกับโรงเรียนกำลังปรับตัวไม่อยากให้ขาดเรียนก็เลยรับโตเกียวมาขอนแก่นนะครับผมพี่น้องก็เลยเอารถเข็นไปรับเอาเลยฮอดมองฮอดบ้านเพื่อนนั่นละบ้านไม่เพื่อนอยู่กรุงเทพ อืมป้าเพื่อนตอนแรกว่าจะมาส่งสนามบินแต่ว่าป้า เพื่อนขับรถบ่แข็งไม่กรุงเทพแล้วมัน สุวรรณภูมิมันก็ไปยากอยู่นะครับบวกกับรถตู้ป้าเพื่อนนี่ไม่ไม่คุ้นชิน นะครับพี่น้อง เออก็เลยสีไปรับโตเกียว นายตาไม่ได้มานะครับนายตาเขาไปเขาเป็นรอบหน้าหรือที่มันตรงกับวันเสาร์อาทิตย์นะครับพี่น้องเราเอารถเข็นไปรับลูกกันเลยขึ้นเครื่องตอนเช้า ที่สนามบินนานาชาติขอนแก่นนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันจ้า ซีเมนยิ้มคือบักอัน บักคุณหน่อยให้ อ่ะ จะให้อันนี้ให้กี่หลอด
อันนี้ให้โปรเหมือนเดิม
พี่น้องใส่ดี
ให้โปรเหมือนเดิม
เลิศ ใช่ดี
แต่ว่า
ฮ่าฮ่า
ศิลปินเขาขอมาจะให้ของบอสขึ้นให้หนึ่งบาท เป็นสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
บอสจะให้ไหมคะ
บอสให้ไหมคะ
เองคือขอหน่อยบาทเดียว
ให้ไหมคะ
ขอท้าเขาขอสองบาทนี่แหละเมื่อกี้ เมื่อกี้ขายสองหลอดราคาสามร้อยสี่สิบเก้าบาท
ใช่ค่ะ
แล้วแอดมินขอบาทหนึ่งเพื่อเอฟซี
ขอหนึ่งบาท
เพื่อ เอฟซี สามคนนี้ได้ไหม
ใช่เพื่อสามคนนี้ค่ะ
อ่าเพื่อสามคนนี้เนาะ
ให้ไหมคะ
พลัง เอฟ ซี เขารอเยอะอยู่สามอ่าสองหลอดจากสามร้อยสี่สิบเก้าบาทขอเพิ่มบาทหนึ่งเป็นสามร้อยห้าสิบ
บาทหนึ่ง ห้าสิบบาทใช่ค่ะ
เอาให้ก็ให้เอา
เลิศ
ให้ก็ให้ เอฟ ซี น้องนี่อยู่จะได้สบายใจเดี๋ยวมาลูกมากนะลูก เอฟ ซี พวกนี้จะได้สบายใจมา ถ้าพร้อมแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
สามสองหนึ่งสามร้อยห้าสิบบาทสองหลอดเลย
เอา สามร้อยห้าสิบ
สองหลอด
กดค่ะ
สองหลอด
ฉันขอ เอฟ ซี แค่บาทเดียว เอฟ ซี สูสามคนกูขอบาทเดียวเอามาจ่ายค่าตัวซัวเรามือนี่นี่
ฮะโปรโมชั่นจาก TikTok ลดอีกห้าสิบบาทเหลือสามร้อยบาท
ว้าว
หมดเลยค่ะ เลิศสองหลอดสามร้อยบาท สองลูกโปรโมชั่นใช่ค่ะ
เอาเหรอ
เอาเพศดีเนี่ยวะนี่นี่นี่นะโปรโมชั่นยูริ
ร้อยห้าสิบ
ฉ่ำมาก
ปาด
ติ๊กต็อกเห็นหน้ายูริกับเบื่อบ่ได้นี่
แรงมากลดแล้วลดอีกหมดยังคะ
อัน เจนนี่ซีโป้ร้องไห้แล้วล่ะ
หมดแล้วค่ะ
โอ้โหเมื่อแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วค่ะหมดแล้ว
พักกันเล่น พักกันเล่นเพื่อนหน่อยบ่ได้ดิ คือยังตบมือมาหันนี่คือยังเหมือน
ไม่ไม่ถึงหนึ่งนาทีหมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
วินเดนของพวกเราโตเกียวมิวสิก พี่น้อง มือหมดแล้วนะ สูขวาบาทเดี๋ยวนี้นี่บ่ได้ขอยังไร
เอียงคือเอียงคือพากันเฮ็ดเล่นหมดนี่นี่ ฮะ
เรื่องจริงค่ะ จะขอราคาบอสเท่าไหร่ขอได้เลยนะคะ
อ้าว
ยูริขอหน่อยยูริ
บ่ต้องไปบอกอย่างมาไม่เด้อบอกแต่ว่ามันเลิศแค่นั้นจบซุปเปอร์พยายามบอกอย่างเลยกูบอกไว้ก่อนขนาดกูไม่ได้ตีนี่กูยังบ่รอด ซุปเปอร์บอกอย่างเลยซุปเปอร์มาเลิศจบ
เลิก
ฮ่าฮ่าเลิศสว่างสบายจบ อืม
ขอราคาบอสได้เลยนะคะ จะจะเอาเท่าไหร่
เอ็ม
ไม่ทันเยอะมาก
แล้วแปลงเขาเป็นไงหนึ่งสองสาม
ก็เลือดดีมาก
แปลงแล้วเป็นไงบ้าง
เลือดดีมากครับ
แปลงแล้วเป็นไงบ้าง
เลิศดีมากครับ
เออ เออนี่แหละ เออนั่นแหละ เขาบอกให้เบาสักอย่างเบาๆ
เออ บ่บอก
ไปใส่เอาเองพี่น้องถ้าคุณใช้แล้วบอกเลยว่าคุณจะแบบอุ้ย คุณจะแบบเป็นบ้าใช่ไหมเป็นบ้าว่าเราเมื่อเมื่อเมื่อที่เบาเบิดมือด้วยอยากให้คนได้กลิ่นปากเลยเบาเบิดมือคนเบนอยากอวดกินปากใครอยากไปอวดกินปากโทรเขาอีกแล้วเบนเบนกดอีกสิ กูจะโทษไปดาเบอร์นี่อยู่สวอันลงไทยอัน สองศูนย์เก่านี่ มันโทษเป็นอย่างนั้นมันนำมานี่แถวมีมารยาทเนี่ยเขาเฮเบียงานอยู่
เออ
เพราะอาจจะโมโหหรือเปล่าว่าเอาเครื่องนี้ไร
คนเรา ถ้าโทรไปแล้วห้าสายไม่รับนี่ต้องรู้ตัวเองแล้วว่าเขาไม่ว่าง เดี๋ยวมันมันไม่อีกแล้วเสียงมันจะตายต้องไม่อีกแล้ว มึงไทยหรือไปดูจะปรากฏแล้วมึงโทรกลับไปยังเปล่า มันเป็นอียังไหน
เออเออเออ
อืม
อะไรยังไงเอาฟังรู้แล้วปิดปิดแดงๆกดแดงๆ
โทรไป
แต่ว่าเราสิโทษถามให้นะ
ค้างค่ะ
มันเป็นจังไหน
เออ
เออ
มันเกิดหยังเกิน
เกิดอะไรขึ้น
เออ
โทรศัพท์ของมือนี่นะปิดโหมดอันพระจันทร์พระเกิดกับอันไม่เราเบน
นี่อย่างว่ามีคนแกล้งวะนี่
พี่หนุ่มมันแกล้งไหมนี่
มีคนแกล้งนะนี่
โทรตัวนี้เลยโทรตัดไปหาตัวนี้แล้วเขาเป็นเขาเป็นอะไรบ้างไหมอ่ะ
บล็อกเลยไหม
มันจะค้าง
ค้างหมดแล้วค่ะตอนนี้
อะไรไอ้ที่รอดโดน
โบขอโทษ
พวกขอโทษ เปิดตัวนั่นแหละพี่น้องก็คือบริบริย่างอย่างดอกแต่ว่าก็เฮ็ดไปซื้อเมื่อกี้บางอย่างก็ซื้อ สองหลอดจากห้าร้อยได้เท่าไหร่สุดๆ
ให้วันนี้ สามร้อย
เท่าไหร่
สี่สิบเก้าบาท
สามร้อยสี่สิบเก้าบาท จากห้าร้อยหรอ
จากห้าร้อยตก
ขึ้นยัง
ขึ้นเรียบร้อยค่ะ
สามสองหนึ่งสองหลอดสามร้อยสี่สิบเก้าบาทจบ
เลิศโกนะคะขอบคุณค่ะ
จาก จากห้าร้อยเนาะ
จากห้าร้อยบาทมา
โก ไปพุ่นแล้วไปไปฟ้อนนี่แล้ว
รุ่นเทียรุ่นเทีย
จากห้าร้อยบาทเหลือสามร้อยสิบเก้าบาทใครกดกดทานเอาเลยมา กดทานมาเลยจบ กดทานเอาเลยมา เอาเลยสองหลอดสามร้อยสี่สิบเก้าบาทก็เอา
มายุจะเอากี่หลอดครับวันนี้
ขอโทษอะไรเมื่อกี้นาด่วน
สามครับ
ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ
หมายถึงยอดขายมื้อนี้
สามพัน
ว่าดูก่อนว่าได้
สาม
สามพัน
ขาย
พันแต่ว่าคือสิบ่มีของขายบ่
มาค่ะ มาค่ะ
มาค่ะ
มาแล้วครับ
แม่
สองหลอดสามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะจ๊ะตกหลอดละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
คุ้มมากค่ะ
คุ้มมากๆโปรโมชั่นหมดเรียบร้อยค่ะ
ฮะ
หมดแล้ว หม แล้วค่ะ
เอาขึ้นเบอร์ไว้เถอะ
หมดแล้วโปรโมชั่นหมดแล้วค่ะ
อันนี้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 โปรขอโทษโปรโดนด่า
โปร
ขอโทษค่ะ
โปรขอโทษหมดแล้วค่ะ
มันมันโปรโดนด่าเติมด้วยนี่สองทุ่มแล้วใครใครอยู่ต่อไป มากกว่า
ยูริมา
มาเลยมายืมฉันเลย
ไป
ผู้ใดมีคิวมากมาหามากกับบอลเลย
ดีโอดีโอ